สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่านะคะของธาตุดิน ราศีธาตุดินคือราศีกันนะคะ ราศีพฤษภ ราศีมังกรนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ส่วนวันที่พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ พลังงานนี้เพื่อนๆเป็นพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่ดูกว้างๆ กว้างๆจริงๆค่ะ ไม่ได้เจาะจงไปบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าอย่างนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมคงไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ หรือบางคนอาจจะตรง แต่ก็ไม่คงไม่ตรงทุกอย่างหรอกค่ะ อยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ถ้าเป็นความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆมาฟังกันเนาะ ใบแรกของคุณเลยธาตุดิน ธาตุดินนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะหนึ่งดาบ คุณกำลังคิดจะตัดใจจากอะไรคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะหนึ่งดาบคือความเข้มแข็งคือใจนี่แหละใจใหญ่ใจเป็นประธานค่ะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันวุ่นวายจิตใจนะคะเพื่อนๆตรงนี้ที่มันเป็นปัญหาก่อกวน เชื่อไหมคะบางคนคุณเป็น Empress อยู่ตรงนี้ อ่า ส่วนเขาเป็น Emperor หรือผู้คุณสองคนนะคะ ไพ่ตรงนี้นะถ้าคนโสดนะคะหมอจะบอกว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่ใช่สำหรับเราคนที่จะก้าวเข้ามา แปลกนะคะหมอทำธาตุดินมาหมายถึงนะคะมันดีมาหลายหลายคลิปแล้วนะนะคะแต่ว่าธาตุดินคนคนฟังน้อยมากเพื่อนๆไม่เป็นไรค่ะหมอยังมีกำลังใจนะคะหมอแค่อยากจะบอกว่า ไพ่ของคุณนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์หนึ่งถ้าคนโสดโสดหมายถึงว่าคุณอาจจะไปจบกับใครมานะเพื่อนๆถือว่าโสดเนาะเพราะว่ามีคนถามหมอนะ นะคะ หมอโสดนี่หมายถึงโสดไม่ไม่มีคนคุยจบกันไปแล้วหรือว่าเคยมีแฟนหย่าร้างนั่นแหละค่ะไม่ว่าคุณจะเคยมีแฟนแล้วก็คุณจบไปถือว่าโสดนะคะเพื่อนๆแล้วก็คุณไม่เคยมีใครเลยอันนี้ก็โสดโสดสนิทจริงๆนะคะมันก็โสดนั่นแหละ คุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็น Emperor Empress คือไพ่คู่ออกมานะคะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณคุณบอกว่าคุณจะตัดแล้วนะถ้าใครเขาสักคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์คนนี้ก้าวเข้ามาหนึ่งเพื่อนๆ The Sun เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนที่ประสบความสำเร็จหรือตัวเราก็ได้นะเราอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะเลื่อนเงินเดือนหรือ เริ่มต้นงานใหม่หรือปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะคะ ที่มันโตขึ้นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีความสุขมากขึ้นค่ะเพื่อนๆเมื่อไม่รู้สิทำไมเมื่อเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็อยู่ได้เราก็เราก็ตัดได้แต่มีใครสักคนมาชอบเรา นะคะสองถ้วยนี้แรกถ้วยหมายถึงเราเราก็รู้สึกดีต่อกันคนที่รู้สึกว่ามองตาก็เข้าใจจะก้าวมาในชีวิตของคุณแล้วนะธาตุดินคุณหมอว่าคุณจะไม่รอใครสักคนนะคะแต่บางกรณีเพื่อนๆไนท์ถือถ้วย จะมีใครสักคนกลับมาง้อคุณด้วยสำหรับบางคนนะคะหมอถึงบอกแล้วว่าหมออ่านไพ่กว้างๆเพราะว่าบางคนเห็นไหมคะมันย้อนแย้งหนึ่งดาบกับพวกนี้คือโอกาสใหม่ๆของคุณนะคะจะมีใครสักคนเข้ามาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมาหมอว่าคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นกับคนอื่นแต่บางกรณีบางคนนะคะจะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาจะได้พูดได้คุยว่าจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ หมอว่าที่ผ่านมาบางคนมีปัญหาทัศนคติไม่ตรงกันเช่นนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหาเรื้อรัง มันคุยไม่รู้เรื่องเพื่อนๆนะคะ เป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆซากๆ หรือบางกรณีมีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งหรือเพื่อนฝูงใครก็ตามมันมีปัญหาเห็นไหมคะเพื่อนๆ หลายฝ่าย ไม่ถ้าไม่ใช่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขามันทำให้เรามีปัญหาด้วย บางครั้งกระทั่งที่เราก็รักกันดี The Sun The Empress ขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าพวกคุณรักกัน จับมือกันให้แน่น บางทีนะคะ คุณจะก้าวผ่านและตัดสินใจได้ว่าจะเอายังไงนะคะถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะ บางทนนะ แต่ถ้าคนโสดมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่คนที่จะมาเกื้อกูล คนที่จะมาช่วยเหลือ อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ เพื่อนที่ทำงานใหม่ๆ เพื่อนร่วมงาน หรือไม่ก็เป็นหัวหน้าเจ้านายเราหรือใครก็ตามที่เป็นคนที่โดดเด่น เพื่อนๆ คนที่แตกต่างกับเรานะเข้ามานะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะไพ่ของคุณออกมาดีมาก เดี๋ยวเม้นขอดูที่ผ่านมานิดนึงนะ ท่านดิน ธาตุดินอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับเรา ถ้าเป็นคนไทยก็มีหน้าที่การงานโตนะคะ ลูกครึ่งลูกเสี้ยวก็ได้นะ นะคะ หรือเป็นคนที่มี ที่เขาเป็นคนที่ นะคะ เป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะ Emperor นี่มีความรับผิดชอบนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกสิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไง ที่ผ่านมามันรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจ มันได้ดั่งหวัง คนที่มาเพื่อนๆนะคะ เราก็ไม่ได้ชอบเขา แต่คนที่เราชอบเขาเราทุ่มเทเขาก็ไม่มา หรือมันไม่ใช่สำหรับเรา เราทุ่มเทอะไรให้ไปมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังนะเพื่อนๆนะคะ สี่ถ้วย ห้าถ้วยเพื่อนๆบางคนยังติดกับอดีต ทั้งทุกข์ทั้งดี ทั้งเรื่องทุกข์และเรื่องสุขนะนะที่จริงคุณมีคนเข้ามานะแต่คุณไม่เปิดนะคะ ไม่เปิดใจ หรือบางคนยังเสียดายอะไรอาวรณ์บางสิ่งบางอย่าง ถ้าไม่ใช่คุณแปลว่าเขานะคะ อ่า The Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุมบางคนถูกเท หรือเทบางสิ่งบางอย่างไป แต่อย่าลืมนะคะ เมื่อวันเวลาผ่านไปเราจะเยียวยาหัวใจตัวเองได้ ห้าดาบเป็นสภาวะที่ห่างกันออกมาเพื่อนๆ บางคนก็ ชอบเอาชนะกัน มีอีโก้ก็ได้ หรือบางคนรู้สึกว่าถูกทิ้งถูกห่างออกมานะคะ เพราะว่าปัญหาหลายฝักหลายฝ่ายที่ทำให้พวกคุณมีปัญหาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ สี่ไม้เท้าคุณอาจจะเคยคบกันมาระยะ หนึ่งแล้วก็ได้เป็นเพื่อนร่วมงานหรือคบกันระยะยาว หรือเคยคาดหวังที่จะอยู่ร่วมกัน หรือบางคนก็เป็นครอบครัวแล้ว แต่ความสัมพันธ์มันก็ถูกเทออกไปนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมคะ ขึ้นมาอีกสองรอบแล้วตรงนี้นะคะ หมอว่าบางคนนะคะ เรื่องความรู้สึกทัศนคติ มันเป็นปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆที่พวกคุณเคลียร์กันไม่ได้ หรือบางคนมีหลายหลายฝักหลายฝ่ายมากเลยทำให้พวกคุณวุ่นวาย นะคะทำให้ความรักของคุณวุ่นวายเพื่อนๆ เด็กถือดาบบางคนปิดกั้นมีกำแพงบล็อกกันไปหรือนิ่งเงียบบางคนได้แต่ส่องได้แต่มองยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องอีกคนนึงนะคะ อืม เหนื่อยไหมคะเพื่อนๆสิบดาบขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อยมานานเหนื่อยสะสมกับสภาวะแบบนี้ คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณอยากกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองนะคะตรงนี้ มาส่องดูกันเพื่อนๆนะคะเขาเป็นยังไงบ้าง คนรักของชาวธาตุดินนะคะ เด็กถือเหรียญบางคนคบกันกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะเพื่อนๆห่างกันเป็นห้าปีเจ็ดปีสิบปีขึ้นยังมีเลยบางคนนะคะ หนึ่งดาบ Temperance ชาวธนูลัคนาธนูเขาก็นึกถึงคุณนะเขาก็เสียดายเขาก็ยังอาลัยอาวรณ์ยังยังเศร้ายังยังมีความรู้สึกหม่นนะคะเพื่อนๆหม่นๆคิดถึงอยู่นะคะ ไนท์ถือเหรียญ สิบเหรียญ Judgment นะคะ สิบไม้เท้า The Hangman บางคนติดแงกนะคะหนึ่งนะ ธาตุนะคะธาตุดินคุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่เขามีครอบครัวหรือเป็นสภาวะครอบครัวก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมานะหรือเขาติดแงกมันมีปัญหาเพื่อนๆนะคะที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ดั่งใจนะคะตรงนี้เพราะว่าเขามีภาระบางคนเป็นเสาหลักครอบครัวบางคนมีครอบครัวแล้วก็ได้หรือคุณก็ได้แล้วมันก็ติดแงกมีปัญหาเขาคิดได้นะเพื่อนๆเป็นความรักที่ทุกข์ใจเขาก็อยากรอวันที่จะเคลียร์รอวันที่จะได้โอกาสใหม่ๆเขาก็คิดถึง สำหรับบางท่านนะคะตรงนี้นะนะคะกำลังตื่นรู้กำลังเรียนรู้กำลังที่จะปรับ balance นะคะแต่เขาก็เริ่มปล่อยเริ่มเริ่มวางเริ่มปลงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆมาส่องใจเขาดูนะคะเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณธาตุดินและอยากบอกอะไรบ้าง ควีนถือถ้วยคนคนนี้เขายังถือคุณไว้อยู่นะคะ มันเหมือนคนที่ขอพรถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะมีคนที่อธิษฐานขอพรให้ความรักถ้าใช่ขอให้ได้กลับมาคบกันถ้าไม่ใช่ก็คือให้เราต่างคนต่างไปเพราะชีวิตใหม่ที่มีความสุขมากกว่าก็ได้นะคะตรงนี้นะ แปดไม้เท้าเขายังอยากคุยกับคุณอยู่นะคะคุณก็ยังอยู่ในใจเขานะคะเพื่อนๆตรงนี้ เด็กถือดาบบางคนอาจจะ อาจจะยังแอบสืบแอบส่องแอบมองกันอยู่ก็ได้นะคะ เนี่ยเขาเขานึกถึงคุณนะ ธาตุดินนะคะเนี่ยนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆเขาก็ยังคิดถึงคุณคิดถึงวันที่เราเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกันหรือเราอยู่กันเป็นครอบครัวหรือเป็นแฟนกันแล้วนะคะตรงนี้แต่มันมีสภาวะเรื่องครอบครัว นะคะ เขานึกถึงเขาผูกพันกับคุณก็ได้เพื่อนๆตรงนี้นะเขาก็รอนะรอวันที่จะเคลียร์ใจรอวันที่จะคุยรอโอกาสรอจังหวะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหาเยอะแยะมากมายไม่รู้ตรงกับใครบ้างเนี่ยขึ้นมาบ่อยมากห้าไม้เท้านี่เป็นสภาวะที่หลายฝากหลายฝ่ายนะคะมันมีปัญหาทำให้พวกคุณมันมีปัญหากันด้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมา The Fool นะคะ Justice บางสิ่งบางอย่างที่เขาเลือกนะคะ คุณคือความรู้สึกดีๆของเขาที่มีในหัวใจ แต่บางทีบางคนเขาก็เลือกเพราะเหตุผลบางอย่างก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ Justice ชาวตุลลัคนาตุล งั้นหมอดูนะคะว่า สิบห้า วันนี้ของข้อความจากคนรักเก่านะของธาตุดินจะเป็นยังไงบ้าง นะคะ ไพ่ใบแรก Justice นะคะ ธาตุดินเริ่มรู้สึกว่าเมื่อความรักนะคะ เราเสียใจเจ็บปวด เราอยากได้ความรักที่เท่าเทียม เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะ มีเหตุมีผล ให้มากขึ้นเพื่อนๆตรงนี้ Justice นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ คุณจะเริ่มมีเหตุผลให้กับตัวเอง ถ้ารอแล้วไม่มาคุณอาจจะตัดสินใจไป เนอะนะคะ หนึ่งเหรียญ Wheel of Fortune เพื่อนๆนะคะ หนึ่งไม้เท้า ใครรองานใหม่มีโอกาสได้งานใหม่นะ ดวงชะตาปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี สองถ้วยมาเพื่อนๆ ควีนถือถ้วย สิบถ้วย แปดไม้เท้า หนึ่งถ้วย The Magician เก้าเหรียญ คุณเริ่มทำใจได้แล้วล่ะค่ะ เริ่มรู้สึกทำใจ เริ่มรู้สึกปล่อยวาง The World นะคะ อ่า โอเค สี่ไม้เท้า สำหรับบางท่านนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้ามือที่สามหรือประการใด อาจจะมีปัญหาเรื่องหลายฝักหลายฝั่งเรื่องความไม่เข้าใจเรื่องงอนเรื่องทิฐิ มีโอกาสนะเพื่อนๆเนี่ย ไนท์ถือถ้วยมีโอกาสที่จะได้กลับมาทักมาทายมาพูดมาคุยกัน มาเคลียร์กันว่าจะเอายังไงนะความรักคือความเข้าใจ นะคะเพื่อนๆไม่ใช่อยากให้ใครเป็นแบบที่ใจเราเป็น แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเออฉันจะทำแบบนี้คุณต้องรับเราให้ได้ ถ้าหมายถึงถ้าคุณเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่นอกใจอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่นะคะ ให้คนอื่นมา <laughs> มารับเราได้ถูกไหมคะ หมายถึงว่าข้อเสียเล็กๆน้อยๆเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจกัน ความรักนะคะ เราก็คือคนสองคนค่ะเพื่อนๆกลับมาปรับความเข้าใจบางคนนะ แต่ว่าตัวคุณกลับกลายเป็นว่า เราอยู่คนเดียวได้เรามีความสุข นะกลับมาคุณก็คุยนะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณโหยหาและเจ็บปวดนะคะเพื่อนๆคุณรู้สึกสบายสบายด้วยซ้ำเผลอๆ ธาตุดินมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ พูดมาคุยมาทักมาทาย มาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะเพื่อนๆ คุณเป็นคนที่เลือกเยอะช่วงนี้นะคะ มาตรฐานสูง คุณอยากได้คนที่เป็นผู้ให้และได้รับ เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่คบกันแล้วคบกันระยะยาวนะคะ มองอนาคตไปด้วยกันจริงๆ ถ้าไม่มีตรงนี้คุณก็ไม่อยากเอา ไม่อยากรับ แต่แน่นอนแหละจะมีคนเข้ามา บางคนมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่ความรักมันไม่ได้แปลว่ากลับมาแล้วมันแบบเดิมเลย เพราะว่ามันยังมีปัญหาซ่อนอยู่ ตะกี้นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาด้วย มันมีปัญหาที่ยังไม่คลี่คลาย ระหว่างเราหลายคนมีหลายๆอย่างที่เป็นปัญหาแล้วเราด้วย นะคะ อันนี้ก็คือต้องปรับความเข้าใจต้อง balance นะเพื่อนๆต้องพูดต้องคุยนะสำหรับบางท่าน แต่สำหรับบางคนคุณจะตัดสินใจแล้วว่าไม่รอละคุณไปมีคนใหม่ๆเข้ามานะแต่คุณไม่ได้รีบไม่ร้อนนะคุณพร้อมที่จะคุยเป็นลักษณะเพื่อนดูๆกันไปมากกว่านะคะธาตุดิน โอเคนะคะ เดี๋ยวขอไพ่แนะนำดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ชาวธาตุดินนะคะไพ่พระแนะนำ นะคะบางคนจะได้กลับมาเรียนรู้กันใหม่บางคนได้อธิษฐานขอพรสิ่งใดไว้ถ้าสิ่งนั้นคือไม่ได้ผิดศีลธรรมและกฎหมายนะคะตรงนี้ คุณจะเป็นฝ่ายรับหรือคุณจะมีสติคุณจะคุณจะนิ่งนะเพื่อนๆนิ่งลง นะคะบางคนคุณเรียนรู้อะไรกับคนนี้มาเยอะอ่านหนังสือเล่มเดิมๆก็เหมือนเดิมนะคะตรงนี้นะคุณตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะ มูฟออกมาก็ได้กลับมารักตัวเองนะเพื่อนๆนะคะ The Magician โอ้ถ้าบวชได้คุณบวชแล้ว คุณบอกว่าคุณอยู่อยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เงียบๆคิดอะไรทบทวนมากกว่านะตอนนี้นะคะบางคนไปดูหมอดูมาเต็มไปหมดเลย นะคะ สิบถ้วย เก้าเหรียญนะคะโอ้โอเคค่ะคิงถือเหรียญคุณคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองธาตุดินตอนนี้คุณบอกว่าถ้าใครนะคะไม่มีความรักความเมตตาศีลเสมอกันคุณก็ไม่อยากเข้าไปคุณอยากอยู่ตรงนี้นิ่งๆเงียบๆสนใจเรื่องงานเรื่องเรียนมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมีความสุขกับการอยู่กับ สวดมนต์ไหว้พระนะคะเพื่อให้ตรงนี้มากกว่าเพื่อนๆนะคะสิบถ้วยบางคนนะคะเพื่อนๆถ้า คนไหนเคยคบกันเป็นแฟนสถานะครอบครัวในอนาคตณตรงนี้นะคะจะมีใครที่โหยหาคุณจะมีคนที่คิดถึงคุณ อาจจะได้หวนกลับมาก็ได้นะคะเพื่อนๆเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านนะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะถ้าคุณเจ็บคุณเหนื่อยอะไรมาเยอะแยะมากมายคุณเรียนรู้แล้วคุณบอกว่าคุณอยู่คนเดียว มีความสุขมากกว่า อยากได้คนที่ศีลเสมอเรามากกว่าค่ะเพื่อนๆนะคะตรงนี้ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆธาตุดินกันย์พฤษภมังกรดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าหนึ่งนะคะคุณต้องพร้อมที่จะรอคิวได้นะคะบางท่านทักเข้ามาอยากอยากได้คิววันนี้นะคะตอนนี้อย่างเงี้ยหมอพูดตรงๆนะมันไม่มีนะคะ ช่วงนี้นะคะคิวยาว สามสี่ วันนี้ไม่ไม่เยอะแล้วนะคะบางเพจบางหมอดูเขายาวกว่าหมออีก นะคะไม่เป็นไรแต่หมอแค่อยากบอกเอาไว้ว่าคุณต้องพร้อมที่จะรอคิวได้นะคะเพื่อนๆโอนจองเพื่อรอคิวดูดวงไม่ใช่โอนแล้วได้ดูนะคะ นะตอนนี้นะคะชอบช่วยกด subscribe กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ